สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่วังนัตุเทียนทะเลครับมาหาปลาเก๋ากินกัน ไม่รู้จะได้มากได้น้อย วันนี้มากับคู่หูครับ วันนี้งานแพ็คคู่
สวัสดีครับ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันครับผม ค่าคัน
700ครับผม
700
ปลาเก๋า160ตัวไซส์ 1.5 ถึง 2 โลครับผม
เขาว่าเป็นเก๋าภูเก็ต
คน 50 คัน เก๋าภูเก็ตครับผมกัดกระเด้ง
เดี๋ยวลองมาดูกัน
รอบอาทิตย์ก่อนผมจัดไป11ตัวเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าวันนี้ จะได้เกิน5ตัวไหม <laughs> ตั้งเป้าไว้ที่5ตัวก่อนครับ คุณโบสินคุณตั้งไว้กี่ตัวครับ
ดู ผมตัวเดียวก็พอแล้วครับ700
<laughs> ได้แน่นอนครับรับประกัน
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
มากับบางกล้องเฮ้าจริง
โอเคครับ
จะพาไปเดินดูบรรยากาศในรอบนอกบ่อหน่อยนะครับผม วังป้าตุ๊กอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ อยู่แถวมาทางเทียนทะเล วังประมาณสัก 15-20 ไร่ได้มั้ง น่าจะประมาณ
ได้
มีทั้งกุเลากระพงกุเลาไม่มีไม่ค่อยได้จะเป็น กระพงเก๋าส่วนมากที่ประตูลงนะครับ น้ำจะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร
สักตัวก็โอเคแล้ววันนี้
ครับวันนี้ขอไม่แห้วก็พอแล้วครับ 2-3 ตัวก็ ให้มีปลากินหน่อย ของแม่น้ำพูดยากเนาะ
ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับผม
อยู่ใกล้ไกล ไม่เป็นไรครับ วิ่งเอาละเอาเรื่องวาง แรงดีเหมือนกันว่ะ ไกลว่ะมันกลางๆว่ะ โอ้โห เอาเว้ย อยู่ที่ไหน กล้อง อยู่นิ่งๆก่อน โอ้โหเว้ยมันตุ๊บมันตุ๊บ ฮะ มันตุ๊บมันตุ๊บ นะ ตามสะดวก ตรงไหนวะ ตะกึด
ใหญ่ครับ
นี่ไงเรากล้อง เออ เกือบไป อยากได้ปลาก็ต้องเปียก ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ตะกึด
ใหญ่ครับ ดูสายด้วยสิน ผม เดี๋ยวนะครับโดนสายนะครับผม มา เล่นหลัก
โอ้ไปหลังนะ
มาแล้วมานี่แล้ว
จะอ้อมเหรอ
เอากบคันต่ำหน่อยก้มคันต่ำ ก้มคันต่ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โดนหักแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาหลักวะ
เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆเยอะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
คุณครับ เกี่ยวใต้ท้อง ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ไม่ออกด้วยนะ
ผมบอกแล้วให้คุณงัดให้ดูสาย ปล่อยมันก่อนปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนดิ
เออดีถอยแล้วนี่ไง
แล้วค่อยมาออกเอาริมซ้าย
เหี้ยมันนอนว่ะ
ผมบอกคุณแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ดับแม่งข้ามนี่
เฮ้ยอย่า ค่อยๆใจเย็น
มันไม่ออกว่ะ
ไหน
มันนอนอยู่
<laughs> โหอินวัน โทษนะครับโทษนะครับเข้าหลัก ปล่อยเลยปล่อยเลย จะเข้าหลัก โอ้ย ตึงตึง ปล่อยดิปล่อยดิ
ปล่อยอยู่นี่ ไหลไปนี่รอดไปกับคุณ เอามามุดมาหน่อย ไม่ทัน
โหแม่งใส่เลยอ่ะ
มันโหด
เหยื่อตกปุ๊บแม่งต้ม
อยู่ไกลแค่วะ
เออ โอ้โห ตึงชิบหายเลยปลาเออเฮ้ย โหหลุดพอดี โอ้โหหลุด ปักเบ็ดตั้ง3ตาหลุดได้ไงวะ
ส่งไปปลาช่อนด้วยเดี๋ยวก่อน ไม่ให้ถ่ายวิ่งไง เนี่ยตัวนี้โคตรใหญ่ แม่งว่าแล้วว่ามันกัดตรงนี้อ่ะ ไอ้นึบ ป่ะ
โอ้โหขาด